จะเป็นหินอ่อนเป็นหินกรวดแบบนี้ค่ะ มีแต่ก้อนสวยๆเนาะ แต่เขาห้ามเก็บนะคะ นี่ สะพานก็จะเล็กประมาณนี้แหละค่ะ ถ้าเกิดเราไปเจอรถ เราก็ต้องถอยหลังกลับนะคะ ถ้าเราเป็นฝ่ายที่ใกล้กว่าเนาะ นี่สะพานเล็กๆแบบนี้ค่ะ มีแค่เลนเดียวนะคะ คันนี้ก็ต้องจอดรอเรานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางที่ลงไปที่หาดนะคะ ที่ลงไปที่ชายหาดที่เป็นหินเนาะสวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสตาร์ไพไวกิ้งค่ะ กลับมาทักทายกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่นุชทักทายจาก Herdla Askøy Norway นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่อากาศดีๆอีกวันหนึ่งเนาะ พวกเราก็อยู่ที่ริมชายหาดค่ะ ชายหาดที่นี่จะมีแต่หินนะคะ เดี๋ยวแม่นุชถ่ายให้ดูเนาะ วันนี้อากาศดีมาก หลังจากที่แม่นุชพาเพื่อนๆไปดูเอ่อสนามบินเก่าตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองเสร็จแล้วแม่นุชก็พามาดูหาดสวยๆของนอร์เวย์กันนะคะ ที่ Herdla Herdla Askøy Norway นะคะ ก็เป็นเกาะเกาะเล็กๆเกาะหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะนะคะ สองสาวอยากลงน้ำแล้วค่ะ หาดก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นหินแบบนี้เดินยาก เป็นหินกรวดนะคะเพื่อนๆเนี่ยนี่แม่นุชไม่รู้ว่าน้ำจะหนาวไหม แต่ว่าอากาศข้างบนนี่คือร้อนระอุเลยทีเดียวเชียวนะคะ เนี่ยค่ะหาดที่นี่ก็จะเต็มไปด้วยแบบหินกรวดแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเรามาปูผ้ากัน ฮัลโหล คนขับรถของแม่นุชค่ะ ปิกนิกกันตรงนี้ค่ะ ริมทะเลก็จะเป็นนี่เป็นต้นสนนะคะ นี่ นี่แม่นุชจะให้ดูค่ะ ก็จะเป็นหินแบบนี้ค่ะ จะเป็นหินแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เป็นหิน เป็นหินกรวดแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็จะเป็นเศษซากต่างๆที่คลื่นเขาพัดมากับทะเลเนาะ อากาศดีมาก หนูลงไปสิลูกไป ไปลงไปเร็วๆ น้ำเย็นไหม มาชวนหม่าม้าไปลงน้ำ ไม่คิดว่าอากาศจะดีขนาดนี้เนาะ คือไม่มีลมเลยค่ะ ปกติตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีลมเขาจะมาเล่นเซิร์ฟกันนะคะ ตรงนี้เนาะ พออากาศดีๆเขาก็จะออกเรือกันแบบนี้แหละ สวยงามมากเนี่ยหิน หินคือแบบละเอียดนวลเนียนมากเลยค่ะ นี่ค่ะน้ำทะเลก็จะเป็นใสๆแบบนี้เลยมองเห็นหินแบบนี้ค่ะ นี่ แบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นหินก้อนใหญ่ๆแบบเนี้ย เป็นหินกรวดไหมอะ เขาเรียกว่าหินกรวดไหมคะ Say hello อะไรนั่นน่ะ
Det här är kjempe.
ได้อะไรมา
Se, denne her er min.
โอ้ มันเป็นอะไรอะลูก มันตะไคร่มันเกาะหินไง
Ja.
อือ หือ
Og så henger det på hele tiden.
เนี่ยมันเกาะอยู่ตรงหิน เนาะ ระวังนะลูก ระวังล้มนะ ก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ น้ำใสมากนะคะ น้ำใสมาก เนี่ยก็จะเป็นหินแบบนี้ค่ะ เป็นหินกรวด ไม่ได้เป็นแบบหาดทรายเหมือนบ้านเรา โดยส่วนมากแล้ว เอ่อ ทะเลนอร์เวย์ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
Stein.
โอ้ เจอหินรูปหัวใจเหรอลูก
Se.
เอามาดูสิ หินรูปหัวใจนี่ เหมือนหัวใจไหมลูก โอ้ สวยไหมคะ หินรูปหัวใจเนาะ ที่หนูหาเจอเนาะ มันย้อนแสงนิดนึงอะลูก
Se en hjerte.
ตรงนู้นก็จะเป็นเหมือนเขาดำน้ำกันนะคะ นี่ มีคลื่นมาเบาๆนะคะ
En
นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานเล็กๆนะคะ สะพานที่มีเลนเดียวข้ามมาที่เกาะ Herdla นะคะ นี่ สวยงามบรรยากาศดีมาก อันนี้แม่นุชว่าน่าจะเป็นคนที่เขาหัดเรียนดำน้ำอะไรประมาณนี้เนาะ นี่ก็จะเป็นสองสาวของแม่นุชค่ะนะคะจะเป็นหินอ่อน เป็นหินกรวดแบบนี้ค่ะ มีแต่ก้อนสวยๆเนาะ แต่เขาห้ามเก็บนะคะ นี่ หาดที่นี่ก็จะเป็นหินแบบนี้ค่ะ อากาศดีมากค่ะ วันนี้เนาะ แม่นุชก็เลยพาเด็กๆมาที่นี่เพราะว่า เดี๋ยวสามีจะไปทำงานแล้วหายากวันที่อากาศดีๆ ที่นอร์เวย์แบบนี้นะคะ Enjoy ค่ะ วันนี้มากับแม่นุชเนาะ มาค่ะ ลูกสาวไปเจอหินสวยๆก้อนไหนนางก็บอกว่าเจอเจอเพชรอีกแล้ว diamond อีกแล้ว ฉันหา diamond ให้เธออีกแล้ว <laughs> ถ้าเยอะขนาดนั้นก็ดีเนาะรวยเลยค่ะ พ่อลูกค่ะ เล่นริมหาด นี่ให้ดูหาดอีกรอบนึงนะคะ สวยงามมากยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ อากาศดีจนไม่อยากปล่อยไว้นะคะ นี่ดูข้างหลังแม่นุชค่ะ อากาศดีมาก แล้วก็สองสาวนะคะ แล้วก็คุณสามี <laughs> You say hi. <laughs> อากาศดีค่ะ อากาศดีมากๆ อากาศดีแม่นุชไม่รู้จะบรรยายว่ายังไงถึงความอากาศดี ปลาโลมานอนอาบแดดแล้วครับ <laughs> อากาศดีมาก อากาศดีที่สุดสุดๆเลยค่ะวันนี้ อันนั้นน่าจะเป็นเขาเรียนดำนงดำน้ำอะไรกันเนาะ แม่นุชก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ สาวน้อย ตอนแรกคิดว่าอากาศจะไม่ดีขนาดนี้ แต่มาแล้วคือผิดคาด อากาศดีมาก นี่ค่ะ หาดก็จะเป็นหิน เล็กๆเล็กๆแบบนี้แหละนะคะ เนี่ยยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ข้างหลัง ข้างหลังแม่นุชแบบนั้นเลยนะคะ สวยงาม สวยมากนะคะ แม่นุชก็มาเก็บภาพบรรยากาศดีๆแบบนี้ฝากเพื่อนๆกันนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ กิจกรรมวันนี้ก็ประมาณนี้พาสองสาว ตะลุยชายหาดที่เป็นหินแบบนี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เนาะแม่นุชก็พาชมหาดประมาณนี้แม่นุชก็ฝากไว้นะคะสำหรับคุณแม่ขาชาแนลค่ะ แวะเข้ามาแนะนำติชมก็เหมือนเดิมนะคะแม่นุชขอกำลังใจก่อนจากไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่ะ สั่นกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะสำหรับวันนี้แม่นุชไปแล้วค่ะ บายค่ะ บาย